เห็นแบบนี้ก็น้ำลายแตกแล้วนะนี่อุ้ยดูแบบ คือสวนสุขสมชาติเนี่ยเขาทำอะไรออกมาเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยนะครับสับปะรดดูฉ่ำมากมีไม้จิ้มให้ด้วยว่าตัวนี้เด็ดมากเป็นสูตรพิเศษนะครับคือพริกเกลือเวียดนามมันจะต่างกับพริกเกลือไทยยังไงโอ้นี่ชิ้นแบบนี้อุ้ยดูแบบ อืม ก็มีความแบบ หวานนำแล้วก็เปรี้ยวตามแล้วไม่หวานมากอืม เทลงไปอย่างนี้เลยแล้วเขาก็บอกว่าให้ปิดและเขย่า ลงมา มาชิมกัน หืม มันเป็นความ เค็มนิดๆนัวๆแต่ไม่ได้เค็มปี๋อ่ะแล้วมันมีความหอมแบบ มันคืออะไรอ่ะเขาใส่อะไรเข้าไปอ่ะ มันมีความหอมหอมมันๆแบบ หืม พริกเกลือเวียดนามคือเขาใส่อะไรเข้าไปอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดด้วยนะไม่ได้เผ็ดเลย เปรี้ยวหวานนะจากสับปะรดนะครับทุกคนอร่อยกว่าเดิมจากนั้นใส่พริกเกลือเวียดนามแหละดีแล้วที่เขาให้มาในกระปุกเขย่าไปเลยทุกคนตอนแรกติดนึกว่าเผ็ดเฮ้ย ไม่ไม่ โอ้ยอร่อยมากแต่ฉันชอบพริกเกลือเขามาก หยุดกินไม่ได้ตะกร้าด้านล่างนี้เลยอร่อยมากตรงปกทุกคนฉ่ำว่ะอร่อย